สวัสดีครับ ผมสุวิทย์ เหมตศิลป์นะครับ ในฐานะทนายความ ของกลุ่มสงขลาพิทักษ์ธรรมนะครับ ในวันนี้ เราได้มาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมีการ ร้องเรียนนะครับ ต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เพื่อให้มี ความเห็น ส่ง ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ในเรื่องการดำเนินการเลือกสมาชิกวุฒิสภา นะครับ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิก วุฒิสภา 2561 นะครับ ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขัดจุดมุ่งหมาย และเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพ.ศ. 2560 และ เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพ ที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ เกิดความไม่ชอบมาพากลใน การ เลือก สมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงมีความเห็นว่า เราจะขอยื่น คำร้องเรียนนี้ไปสู่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ เพื่อมีความเห็น เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสิน พิจารณาในโอกาสต่อไป โดยในหนังสือร้องเรียนของเรานะครับ มีอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือข้อที่1นะครับ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งนะครับ ว่าการดำเนินการเลือกสมาชิก วุฒิสภาของกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เลขาธิการ คณะกรรมการการเลือกตั้งและพนักงานเจ้าหน้าที่ตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 ถือว่าเป็นผู้ถูกร้องนี้ขัดต่อจุดมุ่งหมายและเจตนารมณ์ นะครับของรัฐธรรมนูญนะครับ ข้อที่2ก็คือให้การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ปี 2567 เป็นโมฆะ นะ ข้อที่3จัดให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาขึ้นใหม่ ให้ตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่มีความสุจริตและเที่ยงธรรม นะครับ ข้อ 4 ให้มีการแก้ไขประกาศและระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งใหม่ เพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่มีความสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ ข้อ 5 ให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว สมาชิกวุฒิสภา ที่ได้จากการเลือกที่ขัดจากจุดมุ่งหมายและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จากการเลือกที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจนกว่าคดีถึงที่สุดในวันนี้ ทาง คณะของเรานะครับจะทำการยื่น หนังสือร้องเรียนไปสู่ผู้ตรวจการแผ่นดินโดยผ่านทางบริษัทไปรษณีย์ไทยซึ่งในขั้นตอนนี้นั้นถ้าหากว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นชอบนะครับในประเด็นดังกล่าวว่าเป็นประเด็นที่ควรให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาก็จะนำเสนอโดยพลันนะครับโดยอาจจะมีการไต่สวนเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่ให้มีข้อมูลที่กระชับขึ้นนอกจากนั้นถ้าไปถึงขั้นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการไต่สวนนะครับเพื่อพิจารณาว่า ข้อร้องเรียน หรือ เกี่ยวกับการเรียกร้องให้มีการคุ้มครองชั่วคราวนั้นนะครับสมเหตุสมผลหรือไม่ แต่หาก ผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่ได้เห็นชอบต่อประเด็นดังกล่าวนะครับ เราก็จะรอนะครับ เป็นระยะเวลา 60 วันนะครับหลังจากนี้ในฐานะของประชาชนนะครับปวงชนชาวไทยก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงนะครับ ซึ่งจะต้องรอระยะเวลา 60 วันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นคงจะพิจารณาและส่งเรื่อง และข้อเสนอให้กับศาลรัฐธรรมนูญโดยพลันครับ